สวัสดีครับก็มาอยู่กับช่อง Mamajo Wiki กันอีกแล้วนะครับ โดยวันนี้นะครับผมก็ทำการปั้น hakari เป็นเวลร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เวลร้อยโซเวเลตนะ แต่ stat ตรงนี้อาจจะดูเน่ากว่าเดิมหน่อยเพราะผมไปรีมาแล้วมันหมดนะ เออกะจะเอาสุด นะแต่ก็ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะ ก็เวลร้อยโซเวเลตแล้วนะ แล้วก็เกียร์นะครับทุกคน เออ นี่เกียร์โบอยู่ เกียร์เกียร์เกียร์ เอาอันนี้มาก่อนแล้วกันนะ เพราะว่านี่ยืมดีโอมาก่อน เอามาบิวให้ hakari นะ อ่า อ่าอ่าอ่า โซปล่อยไว้ก่อนแล้วกัน เอาแค่เกียร์ก่อนดีกว่านะ อ่า นี่นะ ability cooldown สี่จุดเก้า วิ เข้าไปในเกมก็อาจจะลดลงอีกนะ หรืออาจจะเพิ่มขึ้น ถ้าเราอัพ ไม่รู้นะ <laughs> ลองไปดูกันก่อนนะ เดี๋ยวเราไปลอง ขอไปลองบอสอีเวนต์ก่อนสักตาแล้วกันนะ ไอ้บอส ชื่อบอสอีเวนต์ป่ะ โกคูอ่ะ เออ บอสแอทแทก <coughs> อ่า มาทุกคน เดี๋ยวเราจะทำการจัด hakari ไปก่อนเลยนะ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาเก็บ stack ด้วยนะครับ อ่ะ ไหนลองปล่อยไปก่อน ระยะประมาณนี้นะ ดู damage ทุกคน สามแสนสี่นะ เออ สามแสนสี่ หกจุดห้าวิ damage หนึ่งจุดสี่ โอ้โห ไม่ stack มันก็ damage เยอะขนาดนี้แล้วเหรอ เดี๋ยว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  มันต้อง stack ก็จริง เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอลองขายนะ เพื่อให้มันอยู่แบบระยะนี้นะ จะได้แบบอุตะจะได้ stack ให้มันได้รัวๆนะ แต่จังหวะนี้ผมก็จะอัพดีโอรอไปก่อนด้วยนะ ดีโอนี่ก็ไม่ได้ใส่เกียร์มาด้วยนะ เออ ทำไม <laughs> เออ ไม่ได้ใส่เกียร์มาก็ดูน่าสงสารอยู่ ระยะประมาณ เดี๋ยวอีกนิดนึง อ่ะ ประมาณนี้น่าจะได้นะ hakari เออ แล้วเอาอุตะไป ดูนะทุกคน แล้วไป อันติ โอเค เต้นเราไม่ออก โอเค ไม่เป็นไร เออ เดี๋ยวเราเสกอุตะไปใหม่นะ นี่ แป๊บเดียว สามล้านหนึ่งนะทุกคน damage ตีธรรมดา เจ็ดแสนกว่าเลยนะ เออ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวเราลองเรียกดีโอมาด้วยนะ ขั้นไอ้นี่นะ อ่ะ อุตะ ขายทิ้งไป เอาใหม่ปุ๊บ ดูดิโอนะ ล้านสองนะ กับสองแสนหนึ่งนะ จริงๆต้องแรงกว่านี้แหละ เออ แต่แบบ นี่นะ hakari แบบ stack ไปก่อนดิโอก็จริง แต่แบบ ทุกคนจำที่ damage เริ่มต้นมาได้ไหม มันก็มาก มากเยอะแล้วนะ แต่ดิโอน่าจะมากกว่าอยู่ดีนะ ทุกคน อันนี้อย่าลืมว่ามันเป็น duplicate ด้วย ยังไงดิโอก็น่าจะมากกว่าเยอะแหละ แต่แบบ hakari มันไม่ธรรมดานะ อันนี้เต้นบวกหรือเปล่าเนี่ย มองไม่ออกนะ ปึ๊บ ไป ล่อไป ล่อไปห้าล้านกว่าแล้วนะ ability ไปอุตะไป เรียกมาใหม่สิ ปึ๊บ อันติได้อีกทีไหม ไม่ทัน หกล้านกว่าแล้วนะทุกคน สำหรับ hakari นะ เออ ค่อนข้างสุด โยสองตัวสี่ล้าน อันนี้หกล้าน เดี๋ยวไม่แย่ อ่ะ เดี๋ยว ตานี้เราลองแบบว่า ลองบิวแบบ ลองทำ damage แบบสุดๆนะ โดยไม่ใช้ ดิโอ นะทุกคน เราจะสมมุติว่าไอเรามีแค่ตัว ดี พี เอส เป็น hakari ตัวเดียวนะ กับเอโตะนะ แล้วก็ตัวอื่นๆ แต่ว่า ดิโอ เราจะลองไม่ใช้ดูนะ อันนี้มาแบบในกรณีที่มี ดี พี เอส ตัวเดียวเลย เนี่ยข้อเสียมีตรงนี้แหละ คือต้องรอ อ่ะ เดี๋ยวลองกดตรงนี้ แล้วก็ให้มันเต้นดิ ยัง ยัง ยังไกลไปทุกคน ไกลบ้านไป อุตะปรับไม่ถึง ต้องให้เข้ามาใกล้อีกนะ จังหวะนี้ก็ถือเป็นการอัพตัวไปก็ได้ทุกคน แต่มันเสียเวลาทำ damage ไปเยอะนะ เดี๋ยวเอโตะเราเอาสักขั้นสามก่อน อ่ะ ขั้นสามเราเรียกออกไปนะ ตรงนี้ hakari ก็น่าจะได้แล้วนะ ก็เรียกไปพร้อมอุตะ ดูนะ ออกมาก็ สองจุดสอง ล้านแล้วนะ กับ ห้าแสนเลยนะ โคตรจะแรง ไป สแปมอุตะไปทุกคน ไปกด ulti ปุ๊บ ทำไมดวงเราซวยแท้ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวรอ stack รวดเดียวโหดๆก็ได้ อาจอาจจะดีขึ้นนะ เกมมันอาจจะอยากให้เรารอแบบ ตุ้มตามทีเดียวนะ อีกสี่สิบวินะทุกคน น่าใช้ได้ถึงสองรอบนะ หรืออาจจะรอบเดียว <coughs> เอโตอัพเต็มแล้ว เพิ่งสังเกต ไป แล้วก็อุตะด้วย มา เอากด ulti อุไอเอโตะไปนะ ไป ตะมา ห้าจุดเก้า ล้านนะทุกคน หนึ่งจุดสี่ ล้านนะ ลองกดเต้นปั๊บ อันนี้น่า น่าจะดวงเน่าแล้วทุกคน <laughs> เออ น่าดวงเน่าจัดเลยนะอันนี้ ดวงเน่าจัดเลย แต่อย่างที่ทุกคนเห็นนะ คือ damage มันสุดมากเลยนะ ต่อให้ไม่มีอุตะมันก็แบบเริ่มต้นมามันถล่มทลายเลยนะ เออ เริ่มต้นมาล้านสี่อะ ability อะ มาเดี๋ยวเราลองเอาไปชนในเลทดูบ้างนะ ว่ามันจะเป็นยังไง แอ็กสี่ไป <coughs> มา มาเลยทุกคนตัวแรก hakari อัพมาก่อน นี่นะ damage ค่อนข้างเวอร์วังเลยนะ เดี๋ยวผมปล่อยไปพร้อมอุตะเลยนะ จะได้ได้รับ buff damage ไปด้วย นี่นะ เลือดก็สาม สามแสนหนึ่งนะ เออ บอสตัวอะไรนี่ อืม ดันบิด โอเค ลองกด ulti ปุ๊บ เอ้ย อันนี้เน่า <laughs> เอ๊ะ อันนี้เน่าหรือเปล่า อันนี้ โอเค เดี๋ยวดู ability cooldown หกจุดสี่ วินะทุกคน ถ้าอัพเต็ม เหมือนจะเพิ่มขึ้นมาปะ อาจจะใช่นะ อ่ะ ระยะบวกยี่สิบห้าแล้ว จากการที่เราเต้น <laughs> เราเป็น invisible นะ เออ ถ้าเราเป็น invisible มันจะเพิ่มระยะนะทุกคน จริงๆมันน่าจะเพิ่มแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แต่มีอุตะมันเลยเป็น ยี่สิบห้า เนี่ย บวก สิบห้า แต่มีอุตะด้วยนะ ยังไงอะทีนี้ อ่ะ ตายไปแล้ว เดี๋ยวอัพกิวทาโร่ไปช่วยไป ระยะก็ประมาณนี้นะ สามสิบเก้า ถ้า ถ้าเป็นอมตะอยู่มันก็จะบวกไปอีกนะ เออ ก็ค่อนข้างดีนะทุกคน บวกไปอีกก็น่าจะประมาณ ห้าสิบ กว่า อึ๊บ อุ๊ย เต้น รอบนี้ติดอ่ะ บวกมาเป็น หกสิบ กว่านะ นี่ถ้าเกิดเป็นอมตะ หรือว่าตอนนี้เป็นอมตะอยู่ ไม่ เออ ไม่เป็น ไม่เป็น ถ้าเป็นอมตะด้วยก็บวกไปอีกนะทุกคน ระยะก็ค่อนข้างที่จะโหดเลยนะ ดู ability damage ก็ขนาดนี้นะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวกดคูณสองไป ไม่มีคูณสามนะ ไม่ได้เติม อ่ะ อันติหมดก็กลับมาเท่าเดิมนะ แต่ก็ยังสุดอยู่นะ ก็มีแบบว่า มีแบบโดนกระทบกระทั่งบ้างนะทุกคน เลือดก็ลดลดกันไปนะ ในจังหวะที่ไม่ได้เป็นอมตะ เอากดเต้น อึบ โอเค เน่า อย่างงี้เน่า <laughs> ก็นี่นะ คือเหมือนจะเห็นว่า เออ ถ้าเกิดมันตายมันก็จบอะไรอย่างงี้หรือเปล่า แต่ว่าทุกคนอย่าลืมนะว่าตัวแพทเนี้ยมันทำมาแบบฮิลเพื่อนได้นะทุกคน เวลาฮาระชินจิอะไรอย่างเงี้ย มัน มันฮิลเพื่อนได้นะ ไอเซน ไอเซนก็น่าจะฮิลหรือเปล่าผมลืม อาจจะนะทุกคน ปล่อยซีลครั้งที่เท่าไหร่นั่นแหละ มันอาจจะฮิลนะ ไม่ ไม่น่าฮิลแล้ว ผมว่ามันฮิลตัวเองแต่มันไม่ฮิลเพื่อน แต่ตัวอื่นนะ ไอพวกชินจิ พวกอุราฮาระนะ มันฮิลเพื่อนด้วยนะ นี่ นี่นะ damage ยี่สิบหกล้านเลยนะ จากแค่แบบตัวนี้นะ ไอตัวที่ตายๆไปก่อนหน้านี้ก็น่าจะเยอะนะทุกคน จากกิลทาโร่ก็น่าจะมีปะปลายบ้างนะ อาจจะเยอะหน่อยกิลทาโร่ แต่อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ นี่นะทุกคน damage หลักเป็นฮาคารินะ อ่ะก็ดูนะถ้าสามนาทีนะ แบบไม่ได้คูณสองตั้งแต่แรกด้วยนะ คูณหนึ่งนะตอนแรกอะ เอาแบบรีวิวให้เห็น hakari เต็มๆเลยนะ ว่าแบบ เออใช้ hakari เป็น damage ตัวเดียว แล้วก็ตัวชนอีกหนึ่งตัว อ่ะอุตะเอามา sup บ้างนะ ว่ามันแบบ เออ มันก็ได้สามนาทีอยู่นะ แบบคูณหนึ่งอะไม่ได้คูณสองตั้งแต่เริ่มอะ ได้สามนาทีแล้วแบบ เออ ถ้าเล่นจริงๆจังๆ อีกไม่ได้มารีวิวนี่น่าจะเร็วกว่านี้เยอะเลยนะ แบบไม่ใช้บงไม่ใช้ bug นะ คือ damage มันสุดมากนะครับ hakari ก็ คลิปนี้ก็ขอจบการแบบรีวิวแบบขั้น max นะสำหรับ hakari นะครับทุกคน คือถ้าชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะ ผมก็จัดมาให้แล้วนะครับ hakari เวลร้อยโซเวอเรสนะครับ ก็อันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ